สวัสดีครับพบกับช่องแอบเมียเช่าพระนะครับ อี พี นี้จะพามาชม ปิดตาเงินล้าน ฝากพี่ๆนะนะกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ พระผงปิดตาเงินล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ผมไปปิดเพิ่มมาอีกห้าองค์ คลิป ก่อนหน้านี้ก็ห้าองค์ สีเดิมๆชอบนะถูกใจเลยไปปิดเพิ่มมาอีก เรามาแกะลุ้นกันเลย ลุ้นแรก ขอให้ได้เนื้อ ใบลานสักองค์ ถ้าไม่งั้นก็ ให้ ฟุกได้ตะกรุด สักองค์ สีเขียวปุ๊บ โอ้โห เอ้ยสีขาว เนื้อ ผงธูปหรือเปล่า เป็น น่าจะเป็นสีขาวนะฮะผงงาช้าง ถ้าไม่งั้นก็ ผงธูป สีเทา นี่แร่เต็มเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นแร่อะไรนะครับ มีจีวร มีจีวรติดด้านบนด้วย เงินล้าน ปิดตาเงินล้าน ฟึบ หนึ่งห้าห้าศูนย์ วัดห้วยด้วน สองห้าหกสี่ ดูลุ้นต่อไปกันเลยนะครับ ขอให้ได้ใบลานสักองค์ ออกขาวๆ พึบโอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มวลสารเพียบ เนี่ยผงใบลาน มาแล้วมาแล้ว มีเศษจีวรฮะ มีเพชรเพชรหน้าทั่งน่าจะใช่นะฮะ เออใช่แล้วเพชรหน้าทั่ง โอ้มีแบงค์เสก นี่น่าจะเป็นใบลานนะ เศษใบลาน ตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นแบงค์เสกนะ ชมด้านหลัง โอ้ เศษจีวร ห้าสามสาม มวลสารแน่นๆนะ สวยๆ มาดูองค์ที่สามกันต่อเลยนะครับ เนื้อใบลานมาแล้วขอ ตะกรุดสักองค์ พึบ โอ้โห สีเหลือง สีเหลือง เนื้อเกสรนะครับ สีเหลืองเนื้อเกสร หนึ่งศูนย์ แปดเจ็ด เนื้อเกเนื้อเกสรสีเหลือง มาดูลุ้นต่อไปกันเลยนะครับ ปุ๊บ สีฟ้า เนื้อสีฟ้า ว่าน ว่านมงคลร้อยแปด สีฟ้า เลขสามตัวเจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าหก มีเศษจีวรนิดหน่อยนะ มีแบงค์เสกติดมานิดนึง ดูลุ้นสุดท้ายกันครับ ขอให้ได้ตะกรุดสักองค์ พึบ สีฟ้า โอ้โห อ๋อ หลงอีกแล้วฮะ อันนี้สีฟ้า องค์นี้สีฟ้า องค์นี้สีเขียวนะ องค์นี้สีเขียว สีเขียว ผงพุทธคุณนะฮะ สีเขียวผงผงพุทธคุณ สีฟ้า สีฟ้า ว่านมงคลร้อยแปดนะฮะ มีแบงค์เสกติดมานิดนึง ณ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยฮะว่าเนี่ยเป็นแร่อะไร ไม่รู้ว่าเป็นแร่อะไรเหมือนกันนะ หากพี่ๆน้าๆทราบก็ คอมเมนต์บอกผม ได้นะฮะ มาชมด้านหลังกันครับ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสองสี่ สีฟ้า ได้ ผงใบลานมาก็ พอใจแล้ว จีวรเต็ม ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะ น่าจะเป็น รอยกดหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวจะไปเลี่ยมขึ้นคอนะ ก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้าๆกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ